การชำระเงินค่าแอดโฆษณาของ Facebook ด้วย True Money Wallet ครับ ก็ง่ายๆเลย อย่างแรกสุดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน True Money นะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือต้องเติมเงินเข้าไปในบัญชีของ True Money Wallet ด้วยอย่างน้อย 40 บาทนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่โชว์หน้าบัตร VCard นะครับ จากนั้นนะครับมาที่คำว่าฉันนะครับ ก็คือรูปโปรไฟล์เราเลยนะครับ เลื่อนหาคำว่า VCard to Digital Card ของฉันนะครับ เสร็จแล้วกดไปที่รูปบัตรสีส้มตรงนี้นะครับ ใส่รหัสพินที่ลงทะเบียนไว้นะครับ โอเค เขาก็จะโชว์เป็นหน้าบัตรมาให้ครับ ก็จะมีเลขบัตรนะครับ มีชื่อนะครับ อาจจะโชว์ไม่เต็ม แต่ว่าตรงนี้เราสามารถไปกรอกเต็มได้นะครับ ก็จะเป็นชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษของเรา มีวันหมดอายุแล้วก็เลข CCV นะครับ หรือเลขรหัสความปลอดภัยนะครับ นะก็เอาตรงนี้นะครับไปกรอกในการเพิ่มช่องทางการชำระเงินของหน้าแอดโฆษณานะครับ ขออนุญาตปิดก่อน วิธีการไปเพิ่มก็ง่ายครับ เพิ่มจากแอปของโฆษณาเองก็ได้นะครับ เข้าไปที่แอปโฆษณานะครับ จากนั้นกดขีด 3 ขีดหรือเมนูนี่นะครับ แล้วก็เลือกการเรียกเก็บเงินครับ แล้วก็วิธีการชำระเงินครับ เสร็จแล้วเลือกตรงบัตรเดบิตหรือเครดิตนี่ตรงนี้นะครับ แล้วกดถัดไปครับ เอาชื่อบนบัตรก็คือชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษของเรามาใส่ครับ เลขบัตรของ VCard เมื่อสักครู่นี้นะครับ เดือนปีที่หมดอายุแล้วก็ CCV เอามาใส่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ สามารถที่จะผูกบัญชีนะครับ True Money Wallet เพื่อจ่ายค่าแอดโฆษณาของ Facebook ได้แล้ว โอเคครับ